สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Exercise วันนี้มาบรรยากาศสดใสสดใสรับอากาศที่สดใสสดใส
Exercise
ในบรรยากาศชุ่มฉ่ำในวันนี้
ใช
ใช
แต่ก่อ่นที่จะฉ่ำแฉะเปียกไปกว่านี้
่ แฉะด้วย
ใช่
พี่แป้ง เราไปดูปกสวยๆ
อันนี้ฉ่ำและแฉะก็
จากนิตยสารซาวโม
ซาวโมบิ
บิล
ล สังเกตไหมเราจะพูดน้อยลงไปเรื่อยๆ
ไม่คุณผู้ชมต้องฉ่ำและแฉะแน่ๆ ตาฉ่ำ
ง่วงไง
ง่วงอ่ะ
ห้าทุ่ม
อืมกลับมาละ
อืม ดูเถอะ
ไปดูไหม
At the speed of life, we are flying. I get a rush from death defying. And I believe, oh, I believe, nobody else can make me feel this way. Feel this way. Superhuman, superhuman, you make me feel it beyond believing. Superhuman, superhuman, heartbeat increasing, 'cause I love the edge falling through, but I am invincible with you. Superhuman, we are superhuman. We are superhuman.
บอกแล้วว่าสวยเซ็กเอกแตก
ใช่แฉะกันเลยทีเดียว
ตาแฉะใช่ไหม
ใช่ตาแฉะ
ดูไปสิบนาทีแฉะใช่
ต่อไปเราไปดูอะไร
บ้า
ห้านาทีเหรอ
บ้านาทีเดียวจริง
จริงเหรอ เอานั่นนาทีเดียวเหรอ
นาทีเดียว
ทำไมหนูรู้สึกว่าอีพวกนี้มันมานานนานงี้
ไปดูอะไรที่มีสาระกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมกับช่วง
Sound Society by Alpine คุณป๊อปไลอยู่ค่ะ
หนูนึกว่ามันจะพูดเองนะเนี่ย เมื่อกี้มันยังพูดอยู่เลยว่า Sound Society Sound Society
ท่องไปอย่างนั้นแหละแล้วก็แบบว่าเออลืม
ลืม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sound Society by Alpine นะครับผม วันนี้ผมยังพาท่านไปอยู่ในช่วงของ How to by Alpine ครับ เล่าเรื่องฟีเจอร์ฟังก์ชันเครื่องเสียงแบบง่ายๆ แบบเล่าสู่กันฟังนะครับผมอันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องที่ฮอตที่สุดเรื่องของการใช้ในรถยนต์นั่นคือ TV ดิจิตอลนะครับผมเรียกว่าตอนนี้เนี่ย ระบบนะครับหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยพร้อมและรถส่วนใหญ่ก็ติดตั้งระบบนี้ลงไปกันแล้วนะครับ แต่การใช้งานในเรื่องของการรับชม TV ดิจิตอลเนี่ยจริงๆเรามีอยู่ง่ายๆนะครับอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือเป็นการใช้สมาร์ทโฟนครับ คือสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะมีฟังก์ชันแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เราสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับ และเราก็เปิดแบบออนไลน์เนี่ยเข้าสู่รถยนต์ แล้วก็สามารถรับชมได้เช่นกัน แต่ว่ารูปแบบนี้เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่า หนึ่ง เลยเนี่ยสมาร์ทโฟนบางรุ่นอาจจะไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ข้อ สอง เกิดความยุ่งยากครับ เพราะต้องซื้ออุปกรณ์สายเชื่อมต่อที่ระเกะระกะไหนจะเป็นสายชาร์จอีกนะครับ รวมถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ การเราดูภาพเคลื่อนไหวบ่อยๆอย่าง YouTube TV ออนไลน์เนี่ยแน่นอนครับ ชั่วโมงเน็ตเนี่ยลดอย่างรวดเร็วนะครับ ตัว Data เนี่ยวิ่งปุ๊ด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 แน่นอน เรา Unlimited ก็จริงนะครับ แต่ว่า Unlimited สามจี หรือ สี่จี เนี่ยมันก็มีแค่จำกัดอยู่ส่วนหนึ่ง พอพ้นไปปุ๊บเป็น สองจี มันก็เกิดความกระตุกกระตุกล่าช้านะครับ เพราะนั้นเราก็มีทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราใช้งานได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้น ก็คือการใช้แบบ Tuner Digital แบบ Box เลยนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อทีเดียว ซึ่งของ Alpine เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นการรับสัญญาณแบบมีความคมชัดสูงนะครับ แบบ High Def เลยนะครับ แล้วก็สามารถขับรถได้อย่างสบายใจ รวมไปถึงภาพออกมาและเรื่องเสียงเนี่ยมีความไพเราะ สามารถสั่งงานจากหน้าจอได้เลยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าทั้งสองรูปแบบนี้เวลาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้งานกันอย่างไรบ้างครับ เอาละครับผมเรามาลองใช้งานจริงกันบ้างครับ โดยเริ่มต้นจากสมาร์ทโฟนก่อนละกันนะครับ ฟังก์ชัน เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็ต้องดูที่ Head Unit นะครับว่ามีฟังก์ชันนี้หรือเปล่า อย่างตัวนี้ครับเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์แปด เป็นจอขนาด แปด นิ้วของ Alpine มีฟังก์ชัน เอช ดี เอ็ม ไอ in นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นก็มีพวก เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า จอ เก้า นิ้ว และก็ เก้าห้าเจ็ด ที่เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมก็เริ่มต้นนะครับ เราต้องซื้อ เอช ดี เอ็ม ไอ มาก่อนนะครับ ข้อที่สองคือตัวแปลงสัญญาณจากตัวสมาร์ทโฟนเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งในตัวโชว์ตัวนี้เราเป็น iPhone หก Plus นะครับ ก็เริ่มต้นง่ายๆครับ เสียบครับ ฝั่งหนึ่งอาจจะเอาไว้ใช้ก็ได้นะครับผม และเสียบเข้าที่สมาร์ทโฟนเลย นะครับ ปึ๊บ เพียงแค่นี้ครับ หน้าจอจากสมาร์ทโฟนเราก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอของ Alpine แล้วเพียงแค่นี้ครับ เราค้นหา ตามเว็บไซต์ต่างๆที่เราชื่นชอบนะครับ ผมพิมพ์คำว่า TV ออนไลน์แล้วก็ go นะครับ ผม scroll ไปปั๊บ ผมดูอันที่เป็นของ TV สนุกแล้วกันเข้าเลยครับ แล้วก็เลือกช่องที่ต้องการดู นะครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะรับชม TV ดิจิตอลนะครับหรือการรับชมไฟล์หนังออนไลน์ได้อย่างง่ายๆจากสมาร์ทโฟน ซึ่งข้อเสียก็มีเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วครับว่าสัญญาณบางช่วงอาจจะแบบว่าวิ่งไม่เร็วพอนะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตในมือถือเรามีไม่เพียงพอเราก็จะทำให้ภาพเนี่ยอาจจะดูไม่คมชัดได้นะครับแต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับ ก็คือการใช้ตัว Tuner Box นะครับซึ่งอันนี้เป็นของ Alpine เองครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด หน้าตาก็จะดูสวยงามนะครับแบบนี้ นะครับทำการติดตั้งในรถยนต์ซึ่งของ Alpine เองนั้นสามารถต่อแบบ อาร์ ซี เอ หรือแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อความคมชัดสูง เมื่อตั้งเข้าไปนะครับมีเสารับที่ แข็งแรงนะครับและรับสัญญาณภาพได้ดี คราวนี้เนี่ยภาพจะออกมาก็จะมีความคมชัดมากกว่า ครับก็มาดูนะครับ ผมไปที่ตัว ดี วี บี ที นะครับ เห็นไหมครับ ภาพมาแล้วครับ เป็นการรับชม TV ดิจิตอลแบบง่ายๆ ข้อดีของการใช้ Tuner Box ของ Alpine คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนช่องได้จากการสัมผัสหน้าจอ หรือการใช้ปุ่มที่ตัวรีโมทพวงมาลัยก็ได้ครับผม เพียงแค่นี้ทุกข่าวสารและความบันเทิงก็ติดตัวของเราไปทุกการเดินทางครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม วิธีการใช้งานรับชม TV ดิจิตอลในรถยนต์ของเรานะครับ ก็มีทั้งแบบสมาร์ทโฟนและแบบ Tuner Box จริงๆ แล้วการใช้งานทั้งสองอย่างเนี่ยแล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้นะครับ ว่าใครมีอุปกรณ์อย่างไรหรือมีงบประมาณอย่างไร แต่สำหรับผมนะครับต้องการคุณภาพสูงในการรับชมขณะขับขี่นะครับแบบ High Def เลยผมขอเลือกแบบ Tuner Box แน่นอนครับ ใช้งานง่ายสะดวกสามารถกดค้นหาได้อย่างรวดเร็วนะครับผมไม่ต้องไปพะวงกับตัว สมาร์ทโฟนอีกนะครับหากใครนะครับมีข้อสงสัยอยากรู้ในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ สามารถไปทิ้งข้อมูลไว้ที่ Facebook ของเราครับ Alpine Society และเราจะหยิบเรื่องเหล่านี้นะครับมาเล่าแบบง่ายๆ แบบ how to ให้ฟังแบบเล่ากันแบบเหมือนเพื่อนเลยครับผม สัปดาห์นี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ และสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับของรางวัลประจำสัปดาห์ที่คุณผู้ชมรอคอยอยู่ ซึ่งของรางวัลประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
เสื้อจาก Pioneer ค่ะแล้วก็
ยู เอส บี Crystal จาก Pioneer เช่นเดียวกันอย่างละหนึ่งรางวัลค่ะ ง่ายๆเพียงคุณพิมพ์ เฮ้ย เฮ้ย
ถ่ายรูปค่ะ พวกเราหรือว่าช่วงไหนก็ได้นะคะของรายการนี้นะคะ
นั่นแหละ
ตอนที่กำลัง on air อยู่เท่านั้นนะคะ ถ่ายรูปเลยค่ะ แล้วก็เอาไปโพสต์ลงแฟนเพจของรายการนะคะ search คำว่า Xsursound ค่ะ เอาไปโพสต์เสร็จปุ๊บ แล้วก็แฮชแท็กคำว่า
Pioneer ค่ะเพราะของเราเป็นของ
อืม
Pioneer นะคะ ทั้งสองรางวัลเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมคะ ระหว่างที่เรากำลังลังแบบว่าพูดอยู่เนี่ย สาวรับเชิญของเรามารอเราเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไปดูกันดีกว่าว่าสาวรับเชิญในวันนี้ที่จะมาเป็นแขกรับเชิญให้ Xsursound ได้สัมภาษณ์เป็นรถอะไร รถของใครไปดูค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
ะ
กับแขกรับเชิญคุ้นหน้าคุ้นตาของรายการเรานี่เอง
อ่า
คุณเคยดีเลยอ่ะ
ครับ
เออคุณหน้าคุณตาพอเข้าใจ
ฮะ
คุณเคยยังไง
คุณเคย
พี่ฮิมเขามาหลายเทปแล้วไงค
อ๋
อ๋
ะ ก็พบเจอกัน
อ
อ
มาหลายหลายเทปแล้วแต่ว่าวันนี้เปลี่ยน feel
อืม
ครับ feel อะไรฮะ
อืม
อ
นอกสถานที่
ออกซิเจน feel อ่ะไอ้นี่ยังงงอยู่
อ๋อ งงงง
ห้า สี่สาม
สี่สาม
เคยถ่ายอะไร
สอง
สอง
เคยถ่ายฮอตซาวฮอตซาวอะไร
เคยเคยทายอะไร
อ๋ออ๋อ
อ๋อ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 
อ๋ออ๋อ
เรามาเข้าสาวรับเชิญของเราในวันนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะว่าทำไมวันนี้พี่อิมถึงจะต้องมานั่งในรายการ
อ๋อ โอเค ครับ
Xsursound อีกครั้ง
ใช่แล้ว
ครับ
กับรถคันใหม่ล่าสุด
ครับ
ที่เพิ่งทำไป
ใช่ฮะ
ถึงขนาดลูกค้าเนี่ยจะต้องถ่ายรีวิวให้เลยนะ
ฮะ
โอ
เพราะอะไร เพราะอะไร
้
มีอะไรเก๋กูดขนาดต้องถ่ายรีวิวด้วยอะคะ
คอนเซปต์ของคันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คอนเซปต์ของคันนี้อะครับผมเออผมตั้งชื่อมันว่าเออ Red Devil นะครับ
อือหือ
พอเวลามันปิดกระจกมาตุ๊กจะเห็นเป็นดวงตาเหมือนปีศาจเลย
เฮ้ย
ฮะมันเพราะว่ามันมีตาแดงๆโผล่ขึ้นมาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่
นะแต่พอเปิดขึ้นมาเนี่ยฮะ
ใหญ่มาก
ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกใจ อะ
ตก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพี่ลองพูดใหม่นะเพราะปิดกระจกแล้วมันจะเป็นอะไรนะเป็น
เล่นใหญ่มาก
มันมีเหมือนดวงตาขึ้นมา
แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นคอนเซปต์นี้อะคะ
คือคันนี้เนี่ยมันก็เป็น Rockford นะครับธีมของ Rockford เนี่ยคือ
ดู
ออกเป็นสีแดงนะครับเป็นโลโก้ของเขาเนี่ยก็สีแดงอยู่ละเราก็เลยทำธีมให้ภายในเนี่ยเป็นแดงดำ
อืม อื
อืม
มแล้วทำไมจะต้องมี
นะครับ
ดุดัน
ดวงตา
อ๋อมันเป็นของมันเองจังหวะมันขึ้นมานะครับ
อ๋อคือไม่ได้ตั้งใจ
ใช
เดี๋ยวนะ
ยัง
่
ดวงตาก็คือส่วนบริเวณที่
ไงอะ
ทางท้ายรถ
จริงๆมันคืออะไรคะ
มันก็คือลำโพงอะครับที่เราใส่ไฟเข้าไปเสร็จแล้วเวลาปิดท้ายมันลงมาเนี่ยมันเห็นเหมือนดวงตามันขึ้นมา
อ๋
อ๋อ
เหมือนมีไฟ
เหมือนอารมณ์แบบ
อ
มองอยู่
ว่า feeling แบบเหมือนดวงตามอง
มีคนมองอยู่
ใช่ใช่
อยู่อย่างนี้ตอนกลาง
มองอยู่ เหมือนไฟท้าย
ประมาณนี้
คืน
รถ
ใช่
ที่แบบว่าเห็นเป็นอารมณ์เป็นสีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
อื
โอ้โห
ม
แล้วคันนี้เห็นบอกว่าเป็น Rockford ทั้งคันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
full system เลย
เป็น Rockford Full System เลย
งั้นเรามาเริ่มจากข้างหน้าเลยดีกว่า ด้านหน้าเริ่มจาก front ก่อนเลยค่ะ
ครับ
front นี่ใช้รุ่นไหน
อ๋อ front เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วฮะรถแข่งทุกคันของ Oxygen เนี่ยครับก็จะเป็น Alpine ทั้งหมด
อืม
ใช่ Alpine
ของเขาดีจริง
เอาพายรุ่นไหนคะคันนี้
<laughs> ครับตัวนี้จะใช้เป็นตัว Alpine ห้าห้าสี่
นะคะ
นะครับคันนี้เนี่ยในเรื่องของความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าคือต้องการในส่วนของการดูหนังฟังเพลงด้วย
อืม
เราก็เลยเน้นเป็น Two DIN ไปเลยนะครับในส่วนของ
อืม
Two DIN ที่ในราคาที่มันย่อมเยาด้วยแล้วก็ราคาที่จับต้องถึงไม่แพงมากเกินไปนะครับแล้วก็เอ่อให้คุณภาพเสียงที่ดีด้วยนะครับเราก็
อืม
อืม
เลยเลือกคันนี้มาใช้ในส่วนของตัว Alpine ห้าห้าสี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Time Alignment ด้วย
อืม
นะครับสามารถทำให้เกิดความรู้สึกสอง System ได้นั่นก็คือชุดหน้าแล้วก็ฟังในเรื่องของ เอส คิว ได้ถึงความเป็น
อืม
Front Stage ได้สามารถดึง Time Alignment ซ้ายขวาเพื่อให้สร้าง
เวทีเสียง
Front Stage เวทีเสียงเกิดขึ้นนะครับส่วนทางด้านท้ายที่จะเป็นคอนเซปต์ของเราที่เราทำคันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
เอส คิว เอ็กซ์ แอล นะครับ
เอส คิว เอ็กซ์ แอลไม่
เอสคิว เอ็กซ์ แอลก็
คุ้นเลย
จะเป็นการฟังแบบเสียงดังฟังเพราะ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
แล้วทำไมเป็น เอส คิว เอ็กซ์ แอลปกติก็เป็น
เดียว
อี เอ สคิวแอล
อี เอส คิวแอล
อ่าอันนี้เราต้องตีความเข้าใจก่อนเลยว่า
เออ
อี เอส คิว แอล เนี่ยนะครับมันเป็นเป็นคำที่ใช้ของในการสถาบันแข่งขันของเอมม่า
เอมม่า
เอมม่าใช้คำว่า อี เอส คิว แอล เพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำลิขสิทธิ์ของ
อ่า
เอมม่า
อื
อ๋อ
ม งั้นแสดงว่าคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะแข่ง
เอมม่าก็เราก็มองนะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ฮะ
แล้วทำไมถึงไปเรียกเขาว่าเป็น
ใช่ฮะ
เอ็กซ์ แอลก่อน
คือคันนี้คันนี้มันแข่งได้แข่งในรายการของ อี เอส กา
อ๋อ
อี เอส กา จึงใช้คำว่า เอสคิว
S
เอ็กซ์ แอล
อ
เหมือนคันืนี้เขาเกิดจาก
ม
อี อาร์ กา อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะคันนี้คือทำมาเพื่อแข่ง อี เอส กา ก่อนอยู่แล้วนะครับแต่โปรเจกต์เราเนี่ยเราก็จะมองว่าเราก็มองถึงในเรื่องของการแข่งขันของรายการ
อ๋อ
เอมม่า ด้วยซึ่งอาจจะต้องเช็คความพร้อมหรือว่าผลจากการแข่งขันสนามสุดท้ายของ
อืม
อี เอส กา
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วสถาบันของ ยาสกาเนี่ยแข่งก่อน
ใช่
ใช่ ก็เลยรถคันนี้ก็เลยถูกสร้างขึ้นมา ก็เลยใช้คำนี้ว่า
เอส คิว เอ็กซ์แอล
เอสคิว เอ็กซ์ แอล โอ้ นี่เป็นศัพท์ใหม่นะ
ใช่ ฮะเพราะว่านั้นว่าในการแข่งขันในสถาบันไหนเราจึงต้องใช้คำคำนั้น
อืม อืม
นะครับของสถาบันนั้นครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไปใช้ในส่วนของ
อืม อืม
อี เอส กา จะใช้คำว่า อี เอส คิว แอล ไม่ได้เพราะเป็นลิขสิทธิ์ที่ทาง
อืม อืม
เอมม่า เขามีอยู่
อื
อืมแต่คือจริงๆแล้วระบบก็คือเสียงดังฟังเพราะเช่น
ม
เหมือนกันใช่ครับ
เดียวกัน ค่ะ ถัดจาก front มาแล้วค่ะเป็น
ครับ
เป็น
เป็นตัว
ลำโพง
อ่าลำโพงนะครับ
ลำโพงทำไมต้องใหญ่
ใช่ทำไมแล้วไม่มันต้องเว้นด้วยอ่ะตอนแรกก็ลำลำ
โอ้โหทำไมมันมาเป็นล่ำเลยขนาดนั้น
ก็ลำโพงมันไม่ขนาดนั้นนะพี่
อะไรลำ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 โพง
โพงลำโพงดีกว่าปะ
อ่ะ
มา Rockford แน่นอน
ครับ ครับ
ตัวนี้ใช้รุ่นไหนของ
ก็
รุ่นไหนเอ่ย
Rockford คะ
ก็คู่หน้านะครับจะเป็นรุ่น พี หนึ่งหกสอง เอส นะครับ
จุดเด่นของคู่นี้
รุ่นนี้
ลำโพงคู่นี้เนี่ยก็ให้ในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ดี ให้ความเป็นธรรมชาติของดนตรีได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเอาไว้สำหรับให้ลูกค้าได้ฟังส่วนของความเป็น เอส คิว ชุดหน้า
อื
อยู่แล้วนะครับ
ม
คนเนี้ยกินกรีนสลีน ว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกลีเซอรีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ